แล้วก็ไม่ยอมเลิกรักน้องรักน้องเห็นแก่ตัว ถ้าลักษณะเนี้ยฟ้องบุคคลที่สามไปเลยถ้าเขาไปอยู่กับครอบครัวใหม่ เราฟ้องบุคคลที่สามด้วยถ้าถ้าไม่อยากฟ้องบุคคลที่สามเราก็ ให้ทนายฟ้องหย่าได้ อย่าไปเชื่อเขาว่าเขารักเรา เห็นแก่ตัวค่ะไปอยู่กับคนใหม่แล้วยังไม่อยากเลิกรักเอาอยู่ทั้งสองคนได้ไหมอย่าไปเชื่อลมปากแบบนี้นะ ผู้ชายบางคนไม่ได้อยู่กับภรรยาแล้วแต่ไปหลอกผู้หญิงคนอื่นก็มีอย่างที่เป็นข่าว มีผู้ชายอยู่คนนึงบอกว่าไม่ได้อยู่กับภรรยาแล้วแปดปีแล้วรักน้องแล้วเกินก็ไปหลอกผู้หญิงจะมาผู้หญิงมาออกทีวีว่าโดนผู้ชายหลอกจะมาจะมาดำเนินการทางคดีกับผู้ชายว่าหลอกลวง แต่ปรากฏผู้ชายหัวหมอผู้ชายออนโฟนขึ้นมาเลยค่ะมาเข้าทีวีเลยช่องนั้นอะช่องดังอะ บอกว่าพวกคุณน่ะเป็นชู้เป็นชู้เพราะอะไรเพราะที่ฉันบอกว่าฉันเลิกกับฉันไม่ได้อยู่กับภรรยาแล้วแปดปีนะเรื่องจริง แต่ฉันยังไม่ได้หย่า พวกคุณน่ะเป็นชู้ระวังจะโดนภรรยาของฉันฟ้องชู้ผู้หญิงหลายๆคนที่มาออก